สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บมะนาวนะคะ เก็บมะนาวจากสวนในบ้านของเราเองนะคะ เป็นมะนาวที่ปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ อันนี้เป็นมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรนะคะ ลูกอาจจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลเต็มที่เท่าไหร่ค่ะ แล้วเราก็ปลูกมานานหลายปีแล้วนะคะ น่าจะสักประมาณ สี่ห้า ปีได้แล้วนะคะ ก็มีเก็บขายบ้างนะคะ แต่คือส่วนมากก็จะเอาไว้กินนะคะ แล้วก็เก็บเอาไปคั้นเอาน้ำมันนะคะ ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เก็บไว้กินได้นานนะคะ ค่ะ วันนี้ที่เก็บได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกโตไหมคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันใกล้ๆนะคะ